ถ้าพูดถึงสายกลางก็ต้องมีอีกสองสายใช่ไหมคะที่ไม่กลาง มิฉะนั้นจะมีแต่กลางไม่ได้ก็ต้องมีสองสาย สองสายที่ไม่ใช่ทางสายกลางอะไรคะทราบไหมคะ ทรมานตัวเองเพราะคิดว่าถ้าทรมานเท่าไหร่กิเลสก็จะค่อยๆเหือดแห้งไปนะคะแต่ว่าไม่มีปัญญาเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจว่าทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทาต้องเป็นปัญญาค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีปัญญาแล้วจะเป็นทางสายกลางไม่ได้เลยไม่ว่าจะใช้ชื่ออะไรก็ตามแต่นะคะเพราะเหตุว่าทางสายกลางก็คือขณะใดก็ตามที่สภาพธรรมะเกิดแล้วเนี่ยค่ะสามารถที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะนั้นได้ เพราะฉะนั้นเป็นอีกชื่อหนึ่งของมรรคมีองค์8และสติปัฏฐานสติปัฏฐานก็เป็นทางสายกลางมรรคก็เป็นทางสายกลางมรรคมีองค์8ก็เป็นทางสายกลาง ปกติก็จะเกิดเพียง5องค์เพราะว่าวิรติเจตสิกจะไม่เกิดพร้อมกันทั้ง3
ความเป็นจริงแล้วเนี่ยทางสายกลางนั้นเนี่ยมีอรรถะอันลึกซึ้งประมาณใด
ค่ะยังไงก็ไม่พ้นจากความจริงถ้าเราเข้าใจว่าทางสายกลางนะคะ คือสติปัฏฐาน ซึ่งเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นการอบรมเจริญมรรคมีองค์8นะคะถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้เราก็ไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไปคิดนะคะว่าท่านพระอานนท์ท่านคิดอะไรก่อนที่ท่านจะถึงความเป็นพระอรหันต์เพราะว่าก่อนที่จะถึงความเป็นพระอรหันต์ท่านพระอานนท์ท่านเป็นพระโสดาบัน25พรรษา25ปีนะคะเพราะว่าท่านก็ได้ฟังพระธรรมมามากนะคะทุกอย่างก็แจ่มแจ้งกับท่านเพราะเหตุว่าท่านได้ฌานด้วยไม่ใช่ท่าน ฟังอย่างเรานะคะแต่ว่าขณะที่ฟังฌานจิตเกิดสลับก็ได้สำหรับผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของฌาน เพราะฉะนั้นแต่ละบุคคลจะไปคิดถึงคนอื่นเป็นไปไม่ได้เลยแม้เพียงแต่จะเดานะคะเป็นความคิดของเราเท่านั้นโดยเฉพาะผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลและก็เป็นเอตทัคคะถึง5สถาน ใครจะไปคิดถึงจิตของท่านได้ว่าขณะนั้นท่านตรึกถึงอะไรสิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังละเอียดมากลึกซึ้งมากท่านก็มีความเข้าใจมากด้วย และเป็นของธรรมดานะคะที่ท่านก็รู้เรื่องของปัจจัยทั้งหมดเพราะเหตุว่าวิปัสสนาญาณะก็ต้องรู้เรื่องปัจจัยด้วย กังขาวิตรณวิสุทธินะคะหมดความสงสัยว่าสภาพธรรมะที่กำลังเกิดในขณะนี้ค่ะมีปัจจัยเกิดปรุงแต่งเกิดขึ้นเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นแล้วเปลี่ยนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดกับท่านทั้งหมดตลอดที่ปัญญาของท่านสามารถที่จะรู้ได้มากขึ้นมากขึ้น